เออนี่ไม่เคยรู้เลยว่าถ่ายกี่ซีนเท่ากับหนึ่งตอนอะ แต่ว่าแบบเออก็6 โมงเช้า4 ทุ่มกันเกิดทุกวันเลยเนาะ
เออ
ใช่บางวันเลยไปเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามความหนักใจของ character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
เอ
ความหนักใจ
อตอน
หรือความท้าทาย
เหรอ
เออความหนักใจความท้าทายของ character อย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆ ความท้าทายของตัว character หลิงก็คือหลิงว่าเป็น action ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลิงไม่เคยทำแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลิงกลัว
อืม
นักแสดงที่ปูกับหลิงอะเจ็บ
อ๋อพี่สตันใช่ไหม
คือหลิงไม่ใช่หลิงกลัวมากแล้วใจหลิงก็แบบไม่อยากทำลงไปอะแต่มันก็ต้องทำคือต้องทำให้ครั้งเดียวให้มันจบเลยจะดีกว่า
อ่า คือมันต้องเป๊ะ
ใช่จะดีกว่าให้เขาเจ็บซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบกัดฟันสู้
อืม
อืม
ใช่กับจิตใจของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฮะ ไม่มีค่ะไม่มีพลาดใช่ไม่มีพลาดค่ะ
อืม
ใช่ก่อนที่จะ ถ่ายทำอะค่ะเราก็จะซ้อมกันอยู่หน้าซีนหลายหลายหลายครั้งก่อนที่จะถ่ายค่ะ
อืม
แล้วอย่างหลิงมีได้แผลกลับบ้านมาด้วยความที่เราจะต้องบู๊
มีค่ะมี
ตรงไหนตรงไหนบ้างหมายถึง
จริงๆ คือมีทุกวันเลยก็อาจจะมีส่วนมากก็จะเป็นแขนไม่ก็ขาที่มีรอยช้ำ
นี่มีซีนชกมวยแล้วก็เลือดไหลตรงนี้
ใช
เพราะว่าแบบเหมือนเราไม่มีผ้าพันนวมอะตอนนั้นเราก็คือแบบต่อยแรกๆพี่หลิงเขาก็คงไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยจำได้ไหมที่เธออันนี้
่ แฉลบอะไร จริงๆมันพอใช้อารมณ์คือมันจะชาค่ะ
อ๋อมันยังไม่รู้สึกมันยังไม่รู้สึก
ใช่ร่างกายมันจะชาใช่พอ
แล้วแบบชีเลือดไหลเรารู้อีกทีหนึ่งตอนถอดนวมออกมาแล้วดิฉันก็แบบอ้าตายแล้ว
ใช่
ถ้าเห็นอยู่ด้วยอยู่ด้วยตอนหมายถึงตอนที่พี่หลิงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ แต่นิดๆหน่อยๆไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ค่ะ
นิดๆหน่อยๆใช่ค่ะ
หรือว่าเรา
เขามีทีมแพทย์ค่ะกองพี่นาย professional มากๆมีทีมแพทย์มีแพทย์สนามเลย
อ๋อมีแพทย์สนาม อ่า
เฮ้ยหนูอดทำหน้าที่เลยเนาะพี่เนาะ
เออ
เออ
มันหลิงมันยากมันต้องเล่นบูด้วยแล้วต้องสวยด้วยในเรื่องอ่ะ
จริง
จริงจริง
การันตีเลย
ก็ไม่
คือทำได้ไงอ่ะเนี่ยเตะอย่างนี้นะสมมุติจากเตะนะ
อันหน้าต้องสวย
ผม แล้วผมนี่ปัดเป๋แต่ยังเป๋อยู่ไม่แตกเลยไม่มีคำว่าแตกปัดปัดอย่างนี้สวยตลอดการถ่ายทำ
คุณหลิงมีทริคตรงนี้ไหมเตะยังไงให้สวยมุมค่า90องศาของเรา
ล็อกหน้าไว้ค่ะ
ล็อกหน้าไว้
ล็อกไว้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่า
สวยแบบมีอยู่จริง
ไม่เรา ไม่มีก็คือตากล้องนั่นแหละช่วยเราก็ทำอารมณ์ของเราให้เต็มที่ก็พออย่างอื่นก็คือหลีกไม่ได้ห่วงเลยเพราะเป็นทีมเดิมที่เราไว้ใจกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่นายแล้วก็
อืม
ทีมตากล้องช่างหน้าช่างไฟคือทุกคนแบบ support หลิงเต็มที่หมดแล้วหลิงก็เลยแบบไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเลยค่ะ
อืมใช่
เล่นจริงเหรอเล่นจริงก็คือ ไม่ใส่ safe เหรอคะ มีมุมกล้องบ้างแล้วก็บางฉากที่อย่างซีนล่มที่อยู่ใน pilot อะค่ะก็คือต้องตีจริงเพื่อที่จะให้มีน้ำกระเด็นก็คือต้องใช้แรงจริง ใช่ส่วนอะไรที่แบบอันตรายมากสมมุติเป็นคออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้มุมกล้องช่วยในการแบบ action ค่ะขอโทษ
อ่าให้ยืม
ขอโทษนะอสมท
เออ
แต่ว่า staff เขาบอกว่าแรงดีเนาะเราใส่เต็มที่เลย
ได้เต็มที่เต็มที่ค่ะ
อืม
ล้มหัก
เออ
ไป6 คัน
<laughs> หกคันนะ
มันติดมาข้างนอกมาออมเขาติดมา
ฮะไม่มี
หมายถึงติดมาแบบความแข็งแกร่งความ
อ๋อความแข็งแกร่ง ก็มีนะพี่หลิงก็ปกป้องออมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ไล่ขิง ใช่
อาจจะออกมา character เราเป็นไงบ้าง
ของออมนะคะ
ของออมความยากของตัวน้องไอล่าเนี่ยมันคือแบบเหมือนบางครั้งอะ บทบางครั้งแบบพอมันทั้งเรื่องแล้วอารมณ์น้องไอล่าอาจจะดูแบบไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่แล้วก็มีหน้าที่เล่นให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรเล่นให้มัน ดู เสถียรอ่ะใช้คำว่าเสถียรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางครั้งแบบอารมณ์มันสวิงเนาะเราเล่นยังไงให้มันแบบ
อ่า
smooth ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเป็นตรงนั้นแล้วก็ตอนแรกๆก็จะมีแบบทำยังไงให้แตกต่างจากน้องเอิญแต่พอมาอ่านบททั้งหมดดีๆแล้วอ่ะก็ค้นพบว่ามันคือ completely คนละคนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เอาว่าความยากอยู่ตรงนั้นดีกว่าความเสถียรของแบบการพูด
แสดงว่าออมดูเสร็จก็ต้องไปเช็คมอนิเตอร์ตลอดว่ามันจะหมุน
แต่ว่าเรื่องเนี้ยเชื่อไหมว่าออมไม่ค่อยได้ดูมอนิเตอร์เลยหมายถึงแบบ ออมไม่รู้ว่าด้วยเวลาที่เร่งรีบด้วยหรือเปล่าแล้วแบบน้องไอล่าเขาจะ เปลี่ยนชุดนานเพราะว่า คือระหว่างซีนเปลี่ยนชุดนานแบบมันต้องเปลี่ยนเล็บเปลี่ยนผมเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ
เปลี่ยนลุค
c เซสซอรี่เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม
มีเวลาน้อยกว่าตัวน้องเอิญจากสายซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบได้ดูหน้ามอน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมแล้วพี่นายบอกว่าโอเคหนูก็
เราถ้าพี่นายเคาะเราทุกอย่างก็
เชื่อพี่นะ พี่นายเคาะคือผ่านผ่านจริงเราเชื่อมือกันละกัน
อ่ะ ด้วยความที่เราเป็นคู่ด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่สองแล้วหลายคนก็จับตามองของเรามันกดดันหรือบีบมือกันไหมว่าพี่หญิงเอายังไงดีคะน้องออมเราต้องสู้ไปด้วยกัน
อืมจริงๆก็ไม่ได้ถึงกับกดดันขนาดนั้นแต่ว่าเราหวังว่าทุกคนจะชอบมันดีกว่าค่ะใช่แล้วเพราะว่าพวกเราก็ คงไม่เสียใจเพราะว่าเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วจริง
ค่ะ
อย่างซ้อมในเรื่องต้องมีหลบบู๊หรืออะไรกับเขาด้วยไหมคะต้องซ้อมเตรียมบู๊
ๆมีเข้ากับเธอซีนหนึ่ง
มีซ้อมนะมีซ้อมซีนหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่ อืมโดนไปด้วยเลยเนี่ย
ใช่
อืม น้องไอล่าเนาะแฟนเป็นบอดี้การ์ดโดนต้องไปหลบกระสุนกับเขาเนี่ย
ต้องรู้คิวด้วย
ต้องดูค่ะแต่ว่าง่ายเพราะว่าในบทอะเราเป็นแบบสู้ไม่เป็น ก็เลยนี่หลบอยู่หลังเขาอย่างเดียว แล้วเขาวิ่งไปไหนแล้วก็วิ่งตามให้ทันนั่นแหละเหนื่อยเพราะหนูใส่ส้นสูงเขาใส่คอมแบท ใช่
เรื่องของความดราม่าล่ะคะ
โอ้ดราม่า
ดราม่ามัน
ดราม่าเหรอคะ
เข้าเรื่องก่อน
ก็เป็นเรื่องของบทเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็คือเป็นตามบทไปบทมันเศร้าเราก็เศร้าแค่นั้นเองอืม
ค่ะ
NC ฉากโรแมนติกล่ะ
อะไรนะ
เพราะเมื่อกี้พี่นายบอกว่าเสิร์ฟแบบว่าแบบเตรียมไว้เลย
ฉากโรแมน เสิร์ฟเสิร์ฟค่ะ
แซ่บแน่ เออดูจาก
<laughs>
น้องออม
บอกไม่ได้หรอกนะ
ไม่ต้องเล่าเรื่องย่อแต่แค่ spoil ออกมาว่ามันว้าวยังไง
อ๋อเรื่องย่อเรื่องย่อ
ไม่ต้องย่อเลย เอา
เรื่องย่ออย่าเลยน้องออม
ฉาก love scene มันเป็น ยังไง มันแตกต่างจาก
เดี๋ยวจะยาว
เรื่อง
ฉาก love scene หนอพี่จำได้สักซีนหนึ่งว่าออมไม่รู้ออมกลัวพูดแล้วหลุดอ่ะ
อุ้ยเหมือนกัน ไม่ต่างกัน
อ๋อไม่ต่างกันเหรอ
แชร์คนละครึ่ง คนละครึ่งทางอ่ะ
ไม่เต็นไม่เต็นไหม
คือเจเจก็ไม่ได้เล่นโซเชียลไงก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาออกมาบ้าง
โอเคงั้นเดี๋ยวออมช่วยคิดแป๊บนึงนะขอเวลาอีกสักครู่
เอาที่เราเล่าได้ที่รู้สึกว่า คนละครึ่งทาง
คือออมว่าฉาก love scene อ่ะมันอาจจะแบบมันมาเท่าที่จำเป็นดีกว่านะตามแบบตามความพัฒนาของตัวละครสองตัวละครเลย บางทีคนดูอาจจะแบบตบเข่าอ่ะเอ้ยทำไมไม่จูบกันสักทีวะอย่างเงี้ยแบบอีกนิดเดียวเองทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอยู่บ้างนะ
มีซีนขัดใจเยอะเหรอคะ
บอกเลยว่าผู้คนเนี่ย ไม่ได้จิกหมอนนะปาหมอนใส่ทีวีเพราะว่าแบบทำไมไม่รักกันสักทีเข้าใจผิดกันอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันมีความอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยนะในเรื่องอ่ะก็ต้องไม่รู้ว่าคนผู้ชมรู้สึกหรือเปล่าแต่ว่าไอล่ารู้สึกก็เลยลองไปดูกันนะ
อ่าแล้ว love scene ในสไตล์ของบริการมันจะดุดันหรือว่ามันจะอ่อนโยนหรือมันจะแบบ
อ่า
ยังไง
เออ
ดุดันไหม
ไม่ได้กดดันพี่แค่ถามเลย มันยังไงสำหรับเราพอเราดูมวลรวมแล้วมัน
ไม่
ไม่รู้คือเจ้าตัวไม่รู้ว่าดุดันไหมแต่ว่าน้องออมเขินนะ
เออ หน้าแดงเลยไหมหูแดง
น้องออมเขินนะ
ที่เอาทำอย่างเงี้ย
แบบเขินอยู่ดีๆก็เขินแต่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเขาคือ
อยู่ดีๆก็
เออ
น้องออมบอกว่าเหมือนหลิงอะแบบ ลุกลุกมากกว่าเรื่องที่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋ออ๋อ เข้าหามากกว่านี้เพราะเรื่องที่แล้วเขาเข้าหาเรา
ใช่
เออ หรือเราจะไปแจ้งให้คนดูทางบ้านให้ทราบไปว่าเตรียมไว้เลยเตรียมรับแรงกระแทกอันนี้ไว้
นั่นแหละประมาณเนี้ย
ควร นะไม่ว่าจะดูอะไรก็ควรรับแรงกระแทกไว้ไม่ว่าจะเป็นการแยกจาก หรือแบบ ความเสิร์ฟอะไรเงี้ยก็ต้องรอรับแรงกระแทกอยู่แล้วเนาะเออ
ใช
เออ่แต่ยืนยันเราไม่ได้เล่าเรื่องย่อเราแค่
ไม่ได้เล่าเรื่องย่อ
พูดให้ฟัง
เราคาดหวังเรื่องเรตติ้ง
หรือว่ามีเวลาอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็จะเป็นเรื่องย่อ Only You อย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะยืนเล่าให้ฟังที
เออ
เออ
ละฉาก
วันนี้ดูหลิงไม่พูดอะไรเลยนะลูก ไม่พูดหน่อยเหรอ
กลัวหลุดกลัวหลุดเหรอ
กลัวหลุด
จริง
เอออยากให้พูดอีกคู่หนึ่งพูดท่านซีอีโอสาวนิดนึงเป็นไงบ้างกับ
กลัวหลุดมากเลยอ่ะ
เมาส์หน่อย
พี่ลี่ได้ร่วมงานกับพี่ลี่
ซีโอสาวพี่เดียวโอ้ย หนูเล่นกับพี่ลี่แล้วหนูรู้สึกว่าแบบหนูได้ความอบอุ่นเหมือนแม่อะ
เออ
โอ้ย
ฮะ
แบบมุมดีๆเนาะมุมดีๆ
ไม่แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอายุพี่ลี่แต่ว่าเกี่ยวกับว่าเขาเล่นแล้วแบบออมสามารถแบบอินได้เหมือนเขารักเราจริงๆ
อ๋อเขา ส่งพลังมา
อืม
ใช่แต่ออมตอนนั้นพี่หลิงไม่อยู่ตอนนั้นซีนนั้นไม่มีพี่ตะวันแต่ว่าเป็นน้องไอล่ากับพี่เชอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้พี่หลิงพี่ออมไม่เคยเห็นพี่เชอรี่เลยว่าแบบหมายถึง character พี่เชอรี่เป็นยังไงแต่ว่าพอมาเรื่องเนี้ยพอพี่เชอรี่มาเล่นเป็นท่านประธานอะรู้สึกว่าเออพี่เชอรี่แบบ เล่นได้แบบ เข้าถึงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ท่านประธานก็มีคู่ใช่ไหม
ท่านประธาน
อ่ะทำไมเงียบไปนะ
คู่ค่าอะไรคะ
เออ
อืม
จะพูดยังไงดี
เอ้ย
โอ้โห
เอาเลย
สองคู่
อะไรนะคะ
คุณดิวปิ่นกมลเหรอคะเขาเป็นผู้บริหารของช่อง3นะคะ
เออว่ามี ใช่
เออ
เขาจะไม่สามาร
มี moment มาเขา
ถลงมาเล่นละครได้
แต่ว่าพอเขาไปที่กองมันมี
เออ
moment มา
เออชีวิตจริงมีไหม
มันมี moment มา
ก็เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาถูกต้อง
เอออยู่ด้วยกัน
อ่ะแล้วไม่มี moment มาเพราะเราเห็นนะเราเห็นว่า
เออ
จับผมจับผม เออรูปหัว แซวน่ารักน่ารักยิ้มให้กัน
ก็น่ารักดีค่ะ
หนูว่า
เออ
เออ เออ
ก็น่ารักดีค่ะใช่
อ่ะสุดท้าย
ค่ะเพลงประกอบ
อ๋อของหนูปล่อยไปแล้วใช่ไหมคะเป็นเพลงชื่อมนไลท์ค่ะก็จะมีความหมายที่เหมือนมอบให้กับพระจันทร์
กับฉัน
เออ
เรื่องนี้แหละ ใช่ค่ะ
เออพูดพระจงพระจันทร์อะไรกับฉัน
พระจันทร์
เออ
ก็มุนใช่ก็เธอแหละ ค่ะก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะ
ของน้องออมมีค่ะ
ปล่อยยังปล่อยยังปล่อยยัง
ยังไม่ปล่อยเลยเดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะคะระยะไกลของดวงจันทร์ค่ะก็จะเกี่ยวกับ
อ่า
พี่ตะวันอะไรเงี้ยเออว่าแบบ
อ่า
เออลองดูลองดูเฮ้ยซิงเกิลแรกของดิฉันนะคะ
เออ
อ๋อเออจริงด้วย
ใช่เพราะว่าเรื่องที่แล้วอ่ะเรามีคู่กันใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเดี่ยวครั้งแรก
ใช่ใช่เรื่องที่ไม่ได้ละใช่ใช่
โชว์พลังเสียงเลยไหมคะ
โชว์พลังเสียง
เออ
high note
เออมาแน
แต่เราต้องเต้นดิเพ่ราะในเรื่องเราเป็นไอดอล
high note พี่บอกเลยในนี้จะมี high note ด้วย
เขาเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งนะคะ
เออ
เจนห้า
ไม่เสียชื่อแน่นอน
เบอร์หนึ่งจะ อย่าโปรโมทเยอะเดี๋ยวอายเขา
ให้ฝากเพราะทุกวันศุกร์มันจะขยายมากขึ้นมันไม่ได้แค่ชั่วโมงเดียวเหมือนครั้งที่แล้ว
อ๋อ ก็คือช่วงเวลา
on air เวลา on air
on air จะขยายมากขึ้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม ค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะซีรีส์ที่เราตั้งใจทำออกมา ให้ครบรส
อืม
หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะคะเพียงเธอ Only You ค่ะทางช่อง3กด33นะคะแล้วก็ฝากแฮชแท็กด้วยนะคะ ขึ้นเอกหรอ
ใช่ ฝากแฮชแท็กด้วย เดี๋ยวก็น่าจะมี Only You the Series แบบ
ในเอกค่ะ
EP 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะถ่ายรูปค่ะ
แต่รูปหน่อยครับ
พี่ออมข้างที่ไหนร้าน